ให้เราลากปุ่มของอนาล็อกนะครับ มาที่ตรงการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ให้เราแตะหนึ่งทีนะครับ เลือกปรับตั้งค่ารัศมีนะครับ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ชุดเลยชุดไกลเลย เข้านะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับตั้งค่าจอยเกมนะครับเล่นเกม Slam Dunk กันนะครับผมหลังจากที่เราเชื่อมต่อจอยเกมนะครับกับมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เราเปิดแอปนะครับชุดนิพัฒน์ วี สาม ขึ้นมานะครับ กดตกลงนะครับพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าจอยเกมนะครับมันรองรับนะครับมันจะมีข้อความสีเขียวแบบนี้โชว์ขึ้นมานะครับผม มันจะบอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันจะโล่งๆอย่างนี้นะครับไม่มีเมนูอะไร ให้เราได้ตั้งค่านะครับแต่ว่านะครับให้เรารอสักพักหนึ่งนะครับผม ให้รอประมาณสักพักหนึ่งนะครับให้มันโหลดนะครับ ถ้าเราลอง refresh ดูนะครับ มันจะบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่างนะครับแต่ว่ารอไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะมี เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผม พอมันมีรายชื่อเกมโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับเพิ่มที่ตั้งไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็เลือกเกม Slam Dunk เข้ามานะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ กดเพิ่มนะครับ จากนั้นก็ลอง refresh อีกทีนะครับ รอไปสักพักหนึ่ง วิธีแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจที่จะรอให้มันโหลดตรงเนี้ยนะครับให้เราปิดสัญญาณเน็ตไปก่อนนะครับปิดทั้ง Wi-Fi ปิดทั้งสัญญาณเน็ตมือถือนะครับ มันก็จะโชว์รายชื่อเกมนะครับที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับก็คือ Slam Dunk โชว์ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกที่เกม Slam Dunk นะครับ เลือกที่ดาวน์โหลดค่าไปเซตไปที่ Home บวก Up นะครับ มันบอกว่ายังไม่มีค่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งนะครับจากนั้นนะครับพอจะเข้าเกมปุ๊บให้เราเปิดสัญญาณเน็ตอีกทีนะครับทั้ง Wi-Fi ทั้งสัญญาณมือถือนะครับ จากนั้นแตะที่เกม Slam Dunk นะครับแล้วก็เลือกแก้ไขที่ตั้งไว้ล่วงหน้านะครับเมนูที่สามนะครับ มันก็จะเปิดเกมขึ้นมานะครับจากนั้นกดที่คำปุ่ม Start นะครับให้ เมนูตัวนี้มันหายไปก่อนเลยครับ มันจะมีสัญลักษณ์ของตัวแอปนะครับที่เป็นชุดที่พัด วี สาม นะครับที่เป็นรูปวงกลมแบบนี้นะครับมันจะลอยขึ้นมาบนหน้าจอนะครับให้เรา ลากมาวางไว้ตรงมุมๆนะครับจะเป็นมุมซ้ายด้านบนหรือว่า ซ้ายด้านล่างก็ได้นะครับแต่ผมจะเอามาวางไว้ มุมซ้ายด้านล่างนะครับ ไปที่เครื่องหมายรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรง การตั้งตั้งค่าควบคุมนะฮะแล้วก็เลือกตั้งค่าปุ่มตามใจนะครับ เราจะตั้งค่าในหน้านี้ก่อนนะครับเราจะไม่เข้าไปตั้งในเกมนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่ปุ่ม Start ของจอยนะครับ มันก็จะโชว์เมนูตั้งค่าขึ้นมานะครับให้เรากดที่คำว่าใหม่นะครับ ให้เราลากปุ่มของ Analog นะครับมาที่ตรงการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ให้เราแตะหนึ่งทีนะครับ เลือกปรับตั้งค่ารัศมีนะครับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ตั้งค่าความเร็วเนี่ย ปรับสุดเลยนะครับ เป็นสองร้อยห้าสิบห้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้เป็นสองร้อยห้าสิบห้านะครับกดตกลงไปนะครับ การชูตนะครับผมจะให้เป็นปุ่ม A นะครับกดที่ปุ่ม A มันจะมีตัว A โชว์ขึ้นมานะครับให้เราลากมาตรงที่ชูตนะครับ หันหลังนะครับผมให้เป็นปุ่ม B นะครับ ส่งบอลให้เป็น X นะครับ Up Speed ผมให้เป็น Y แล้วกันนะครับ แล้วก็ skill ถนัดเนี่ยผมให้เป็นปุ่ม อาร์ หนึ่ง นะครับคือปุ่มนี้นะครับกดลงไปนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่า อาร์ บี นะครับลากมาตรงนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าเกม Slam Dunk นะครับจากนั้นให้การจากนั้นนะครับให้เราทำการกดบันทึกนะครับเราเลือกบันทึกลงในแอปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับติ๊กตรงนี้ด้วย กดตกลงนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม select นะครับเพื่อโชว์ปุ่มนะครับในขณะที่เราเล่นเกมนะครับมันจะมีปุ่มแบบเล็กๆโชว์ขึ้นมานะครับให้เราสังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีโชว์ขึ้นมา ในขณะที่เราเล่นเกมนะครับ ถ้าเรากดที่ select อีกทีหนึ่งปุ่มมันก็จะหายนะครับ แต่ในที่ให้เรากดโชว์ขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ผมได้เซฟไปหนึ่งครั้งนะครับ ให้สังเกตดูนะครับให้เรากลับไปที่แอป แอป Shooting Plus นะครับมันจะมีไฟล์แปลกๆโชว์ขึ้นมานะครับ เนี่ยจะมีไฟล์แบบนี้นะครับ อันนี้คือการเซฟหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นพอเรากลับไปเซฟกลับไปตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่ Start นะครับเดี๋ยวเช่นเราจะอาจจะสลับปุ่มนะครับ Y ไปไว้ข้างบน อาร์ บี ไว้ข้างล่างอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการเซฟแบบนี้นะครับบันทึกแล้วก็บันทึกลงแอปในเวลาเดียวกันนะครับ กดตกลงนะครับ แล้วพอกลับไปที่ตัวแอปนะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดสักพักหนึ่งนะครับ ไม่ก็ปิดสัญญาณเน็ตไปเลยนะครับมันช้านะครับไม่ทันใจนะครับมันจะมีสองอันขึ้นมานะครับ ให้เราลบ ตัวเกมเดิมทิ้งนะครับ ลบเซฟครั้งที่หนึ่งทิ้งนะครับให้เหลือครั้งสุดท้ายไว้นะครับก็คือค่าที่เรา คิดว่าเป็นการเซฟที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ให้เราเลือกแตะตรงนี้นะครับเลือกเกมที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Slam Dunk เข้ามาแทนนะครับ เดี๋ยวเช่นผมออกจากเกมปุ๊บเนี่ย พอจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เราแตะที่ตัว Slam Dunk นะครับแล้วก็เลือกดาวน์โหลดค่าไปเซตไปที่ control เออดาวน์โหลดค่าไปเซตไปที่ Home บวก Up นะครับเมนูที่สี่นะครับ จากตอนแรกที่มันไม่มีค่านะครับมันจะ มันจะเปลี่ยนเป็นคำว่าโหลดสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่ามันมีค่าที่เราตั้งไว้แล้วนะครับจากนั้นแตะที่ตัวเกมอีกทีนะครับแล้วก็เลือกแก้ไขตั้งไว้ล่วงหน้าเอ้ยแล้วก็เปิดสัญญาณเน็ตก่อนนะครับเปิดสัญญาณเน็ตก่อน แล้วก็แตะที่ตัวเกมได้เลือกแก้ไขตั้งไว้ล่วงหน้านะครับ เปิดเกมขึ้นมานะครับ เห็นไหมก็จะมี ค่าที่เราตั้งไว้นะครับที่เราเซฟไว้นะที่ผมสลับปุ่มตรงนี้นะครับ อาร์ บี กับ Y ตรงนี้มันก็จะกลับคืนมานะครับ แล้วก็กด select นะครับให้มันโชว์ปุ่มเล็กๆขึ้นมานะครับ จากนั้นเราลองเข้าเล่นเกมดูนะครับ ก็ สามสาม จับคู่ เข้าร่วม เราสามารถเพิ่มปุ่มเข้าไปตรงนี้อีกก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับมันมีปุ่มเหลือเยอะเลยนะครับ ปุ่ม D-pad นะครับปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง R อาร์ สอง ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ผมเลือก ตัวไหนดีวะตัวนี้แล้วกันอ่ะ ปุ่ม A นะครับชูตหรือว่า บล็อกนะครับปุ่ม X คือส่งบอล B คือ หันหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาร์ บี คือเร่ง speed Y คืออะไร มันจะมี ulti ด้วยนะ ปุ่ม Y นี่น่าจะ ulti แล้วแต่เราเลยนะครับปุ่มพวกนี้ ของผมตัวไหนเนี่ย ในของผมนะครับมาแล้ว ชุดเลยชุดไกลเลย เข้านะครับ ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โดนบล็อก บล็อกอีกแล้วบล็อกอีกแล้ว ส่งบอล นี่ เรียบร้อย โอ้โดนดันเข้าไป ส่งให้เพื่อน เรียบร้อย โอ้ไม่เข้า เออเรียบร้อยฮะ ส่งให้เพื่อน เฮ้ยโดนโดนเอาไปแล้วนะ ชุดใกล้โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย ครับก็เล่นให้ดูประมาณนี้นะครับผมสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook JOYPADBOY นะครับสวัสดีครับ